เอาละครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผม Woody Mac Gamer จะมาสอนวิธีการ เสกเพชร โดยไม่ต้องใช้ game mode ให้มันยุ่งยากหรือไม่จำเป็นต้องใช้คำสั่งหลายๆครั้งก็ได้ครับ คือแบบใช้แค่ command block กับคำสั่งเพียงครั้งเดียว แล้วก็สามารถเสกเพชรได้ตลอดเลยครับผม เดี๋ยว วิธีทำง่ายๆเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับ พูดไม่ถูกเหมือนกัน ผมก็ไม่ค่อยพูดออกคลิปสักเท่าไหร่นะครับ แต่เกมที่มันผ่านมาก็ นั่นเป็นเพราะ เล่นเกมแล้วมันไอ้นี่มันไม่ได้เล่น มันก็แค่สอน ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ผมเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องครับผม นี่ครับ ตัวอย่างผมทำไว้แล้วแค่นี้แหละครับ ตัวอย่างผมทำไว้แค่ นี้อย่างเดียว แค่กดปุ่ม เนี่ยตอนนี้ในตัวผมไม่มีเพชรเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีเพชรเลย แล้วพอกดปุ่มปุ๊บ เพชรก็จะเข้ามาอันนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ เพชร กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้ามาอีกอันหนึ่ง เนี่ยครับ ถ้าอยากได้เยอะๆก็ เปลี่ยนตัวเลขเอาก็แล้วกันครับ เดี๋ยว ผมมาสอนทำอันใหม่ดีกว่า ก่อนอื่น ก็ต้องเสก Command Block ก่อนนะครับ โดยการ กดทับ give give at p เว้นวรรค diamond diamond นะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อันนี้มันแค่มุกขำๆครับผม แล้วก็ command นะครับผม แล้วก็กด underscore นะครับผม แล้วก็ block block ครับผม แล้วก็กดถัดไป ก็จะได้ command block มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการวาง command block ไว้ตรงไหนก็ได้ครับ ที่คุณอยากไว้ครับ เสร็จแล้วก็วางไป อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือ command block ก็แค่ปุ่ม command block กับปุ่ม แล้วก็ของตกแต่ง อะไรอีกมากมายนะครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไป ไอ้ฝั่งนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ มาใส่แค่คำสั่งก็พอครับ กดทับ <laughs> give give at p เว้นวรรค diamond O N D diamond ถ้าเราใส่แค่นี้ก็มันก็จะได้ diamond แค่อันเดียวนะครับ เนี่ย การที่จะวางปุ่มก็คือ กดย่อแล้วก็วางนะครับ เสร็จแล้วกดที่ปุ่มก็จะได้ diamond แค่อันเดียว ถ้าอยากได้มากกว่านี้ อยากได้สัก 5 อันก็เว้นวรรคไปอีกแล้วก็ 5 ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็จะได้ 5 อันครับ นี่ครับ ได้เพิ่มเป็น 8 ถ้าอยากได้ 60 ถ้าอยากได้แบบ 124 อัน ก็ได้นะครับ 1 2 4 ก็ไม่ได้ ไม่เอาดีกว่า เอาทีละ 64 ดีกว่า โอเค แล้วก็กด นี่ครับ ก็จะได้มา 64 อันนะครับ ถ้าเรากด 124 จะเป็นยังไงนะ 128 สิ ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะได้มากันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ง่ายๆครับวิธีนี้ หาก ท่านผู้ชมคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ Subscribe และก็แชร์คลิปนี้ต่อๆไปกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ